จำได้ไหม คุณครูของน้องพลับใน MV นี่คือภาพล่าสุดของเธอ คุณครูครับคุณครูครับผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ เชื่อว่าหลายคนเกิดทันและคุ้นหูกันเป็นอย่างดีย้อนกลับหลายสิบปีก่อนฮิตติดหูร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับเพลงคุณครูครับของน้องพลับจุฑาพัฒน์เหล่าธรรมทัศน์เคยร้องเอาไว้ และสาวสวยใน MV ที่มารับบทเป็นคุณครูของน้องพลับก็คือเจี๊ยบเยาวลักษณ์ไตรสุรัตน์สาวงามเจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2000 และมิสไทยแลนด์ยูนิเวอร์สปี 2003 นั่นเอง วันเวลาผ่านไปเจี๊ยบเยาวลักษณ์ปัจจุบันอายุ 40 ปี และได้แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยคืออราความสวยจึงสมงนางงามของแท้